สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลบไฟล์ขยะเพื่อเพิ่มพื้นที่กับมือถือของเรานะครับเวลาที่เราเล่น Tiktok ไปเรื่อยๆนะครับจะมีไฟล์ขยะถูกสะสมไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับยิ่งถ้าใครนะครับไม่เคยมาลบ cache เลยเนี่ยอาจจะมีการใช้งานในส่วนของไฟล์ขยะเยอะนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการลบง่ายมากๆให้เพื่อนๆมาที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนมองไปที่ด้านบนมันจะมีขีด3ขีดให้เราแตะเลือกตรงนี้เข้าไป หลังจากนั้นเราก็เลื่อนสไลด์มาที่ด้านล่าง ให้สังเกตตรงรูปถังขยะนะเลื่อนมาสักแป๊บหนึ่งจะมีคำว่า free space up free up space นะครับหรือว่าเพิ่มพื้นที่นะครับให้เราทำการแตะตรงนี้เข้าไปนะครับตรงนี้คือ cache ที่เราต้องการจะลบนะครับหรือว่าไฟล์ขยะแต่ cache มันก็มีประโยชน์นะครับโอเคเดี๋ยวประโยชน์เดี๋ยวค่อยไปเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันนะครับตรงนี้เพื่อนๆเห็น cache ไหมฮะมันจะมีอยู่ที่ 110.8 เมกะไบต์นะครับมันจะมีปุ่มเคลียร์ที่อยู่ด้านขวามือนะครับให้เราทำการเคลียร์มันออกไปนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับให้กับมือถือของเรานะครับใครมีพื้นที่น้อยแนะนำให้เคลียร์นะครับแตะที่คำว่าเคลียร์เสร็จแล้วนะครับ มาแตะที่คำว่าเคลียร์อีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับทีนี้เพื่อนๆจะเห็นด้านบนว่าคำว่า cache มันจะมีอยู่ที่ 0.0 เมกะไบต์แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับโทรศัพท์มือถือที่มีความจำน้อยแนะนำให้เคลียร์บ่อยๆนะทุกแอปพลิเคชันจะมี cache หมดทุกแอปพลิเคชันนะครับก็ไปทยอยเคลียร์ทีละแอปก็แล้วกันนะครับเราจะได้พื้นที่กลับมานั่นเองทีนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้งานได้กันอย่างต่อเนื่องแล้วนั่นเองนะครับแนะนำนะครับก็มีเวลาว่างก็อย่าลืมมาเคลียร์ cache ด้วยกันแล้ว กันเองนะครับ cache เนี่ยมักจะถูกเรียกว่าไฟล์ขยะนะครับ cache คือข้อมูลที่เก็บไว้ชั่วคราวในหน่วยความจำโทรศัพท์เมื่อเราใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของคุณทุกแอปไฟล์นะครับมี cache ของตัวเองและใช้พื้นที่จัดเก็บบางส่วนของมือถือเราเราควรที่จะเคลียร์ cache กันบ่อยๆถ้ามีเวลาว่างนั่นเองนะครับ